ทางนี้นะคะ
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณครูคะ เด็กชายเดวิด สิริวิมลค่ะ
สวัสดีครับ
ธีรพงษ์เดินมาเลยค่ะ ณัฐพร เดินไปหาคุณแมวลูก
หันซ้ายหันซ้ายเดินไปทางนู้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกหันซ้ายเดินไปทางนู้นเลย
พาคินขอบคุณค่ะ ศรีสุวรรณ
อ่ะอันนี้ก่อน
ไปเดินไป
เออ
ณัฐพล
หันซ้าย
ณัฐพลรับแล้วก็ไม่ให้คุณแมวนะลูกนะสมชาย
เออ สวัสดีครับ
เดินไปเดินไป
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี
เอาเลยอย่ามัวถ่ายรูปที่เขาจะขยับแล้ว
สวัสดีครับ
ติติพัฒน์
โอเคถ่ายถ่ายรูปก่อนนะ
วันจีรา
ไปขยับขยับขยับ
กนกพร
ขยับไปเป็นแถว
ติดตจิตนาถ อ้าวถ้าพร้อมแล้วยกมือเลยค่ะโอเค ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโอเขาะนานะคะ จากบ้านป่าพลูนะคะ เดี๋ยวเข้าแถวรับรางวัลนะคะ อ่าทั้งหมดแถวตรงเรียงแถวมาเลยนะคะ คุณครูช่วยรบกวนจัดแถวให้เด็กนักเรียนด้วยนะคะ จะ สี่จี รังสิตมันร้ายโอเขาะนานะคะ และลำดับการแสดงต่อไปนะคะหนอนผีเสื้อนะคะ จากสพดบ้านปะละทะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็จะแถวเตรียมการแสดงนะคะ ด้านหน้าได้เลยนะคะ การแสดงชุดสุดท้ายนะคะ เจ็บตรงนี้นะคะสพดจากบ้านเอ่อบ้านเซปะละนะคะ ตอนนี้ขอเป็นหนอนผีเสื้อนะคะสพดบ้านปะละทะค่ะ
เฮ้ยเบลโต๊ะมาตั้งก่อน เดี๋ยวใช่โต๊ะมาตัวนึงมาตั้งของขวัญก่อนไม่มีโต๊ะตั้งของขวัญมาก่อนเลย
อันนี้เป็นชุดของเด็กเล็กนะคะ ลูกเด็กเล็กนะคะ ต่อไปนะคะ